Somebody help me
ตัวนี้นี่มีมเลยนะ ตัวมีมเลยนะ
คนละข้างนะเป็นคีย์บอร์ดคนละข้าง
คีย์บอร์ดหนึ่งเล่นสองคน
คือทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับป่าอันนี้
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่รายการ Advice Tier List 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 List
ไม่ห้ามไม่ห้าม
List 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 อ๋อ List
อ้าวมันปล่อยเล่นอะไรกันเองเลย วันนี้มาทำอะไรเนี่ย
วันนี้มาอีกแล้วครับกับ Advice Tier List นะครับแน่นอนว่า
ยังไงหายกันมานาน
จัด Tier List อยู่แล้วนะครับผม
เอาอีกแล้วนะครับ
เราอยู่กับเกมในตำนาน เกมที่เราเติบโตมา
เหรอ
ใช่
ไม่รู้ทันหรือเปล่า
เออทันหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าคนเลือกก็แก่กว่าเราพอสมควรนะครับผม
ห่างประมาณกี่ปีห้าปี
โอ้เยอะเลย คือเกือบไม่ทัน เก้าสิบ นะเขาถัดไปปีเดียวเขาแบบเป็นปีเด็ก แปดสิบ แล้วนะตอนนี้จะยกเกมที่เราคุ้นเคยในวัยเด็ก
ครับ
เด็กที่เกิดแบบ เก้าสิบ สองพัน เอาแบบเกมที่เราโตมานะครับมาจัดอันดับความประทับใจนะครับผมซึ่งวันนี้ต้องบอกว่า
ว่า
สปอนเซอร์เข้าครับผม
นี่เหรอครับนี่เหรอ
ถูกต้องครับ
มันคืออะไรครับเนี่ย
นี่คือโน้ตบุ๊ก HP Victus ครับ
Victus เลยนะ
แน่นอน
โอ้โหต้องบอกว่าดีไซน์เขามามาแบบว่าค่อนข้างเท่มาก
นะฮะ เท่เรียบและทุกอย่างเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อเกมเมอร์นะครับผม Victus สิบหก สเปคก็มีให้เลือกเยอะ
ยังไงบ้าง
ราคาก็มีให้เลือกเยอะตั้งแต่แบบ สองหมื่นยันสี่ห้าหมื่นก็มีนะครับได้ไปเลยคุณอยากได้ประมาณไหนการ์ดจออะไร ซี พี ยู อะไรมีหมด เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกมวันนี้จะมีเกมอะไรบ้าง แต่ต้องบอกก่อนว่า tier ที่เราจัดเนี่ยมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวของเรานะครับไม่ได้บอกว่าเกมไม่ดีนะครับจะวัดจากความประทับใจในวัยเด็กแล้วกันของแต่ละคนว่าเป็นยังไง
S หมดเลยครับ
ถูกต้องครับไปครับ
โอ้โหฟัง sound ก็รู้เลย
เกมนี้แค่เปิดเสียงมาก็รู้ว่าเกมอะไร Super Mario หนึ่งเก้าแปดห้า
พระเจ้าบ่งบอกว่ากูเกิดไม่ทันนะฮะแต่ถามว่าเคยเล่นไหมเคยเล่น
นะครับ
ถามว่าเล่นจบไหม
ไม่จบ
นะครับลงท่อที่สองครับผมจบเลยผมไปได้แค่นั้นแหละ
ด่านแรกผ่านก็บุญแล้วนะกระโดดไม่ผ่าน
มีบั๊กนะ
เออมีบั๊กด้วยเหรอ
ขึ้นไปข้างบนแล้วก็วิ่งยาวเลย
อ๋อ
ใช่ใช่
ใช่มันจะมีบั๊กอยู่
ใช่ใช่นะฮะเกมนี้ก็เป็นที่คุ้นหน้าหลายตาใครหลายคนอยู่แล้ว
ตำนานของปู่นิน
ใช่ครับผมไอ้ง่ายๆผมมันคือเกมตลับที่เราเคยเล่นกันมาก่อนนะครับ เกมตลับใครไม่เคยเล่นนะสแลช
เออ
เนี่ย
ฮะ
เป่า
ผมเลียตลับว่ะ
ใช่เหรอคุณเลียเลยเหรอ
ผมเลียตลับ
เขาเป่า
ถึงว่าโตมาถึงได้ใช้ลิ้นเก่งนะครับ
ว่ากูแก่กูเป็นผู้ดีกูใช้สำลีก้านขูดเอา
ผมลิ้นเลียตลับครับ
เขาเป่ากันทั้งนั้นแหละ
ถือว่าเลียเก่งนะ
ดูลิ้นมันแง่งไง
แลบออกมาเนี่ยลิ้นเป็นสองแฉกนะครับเพราะว่าเลียตลับไงเป็น
ไอแผ่นทองเหลืองบ้า
เจอแผ่นทองเหลืองบาทเกมที่สนุกนะ
อ่าให้แรงเขาก่อนแล้วกัน
ผมชอบมากเลยตอนที่แบบปล่อยดาวกระจายเอ้ยดาว
แล้วไง
ดอกไม้ไฟ
เก็บดอกไม้ไฟก่อนแต่ว่าเก็บดาวมันกว่าวิ่งชนแหลกเลยอ่ะแรงนะฮะผม ผมเล่นไม่จบอ่ะผมว่าผมให้ B แล้วกันเพราะว่าผมเล่นไม่จบ
ให้ นะ
ไปไม่ได้ตอนนั้นแบบว่าสมองยัง
เออ
ไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่
อ่า
ไม่ผ่าน
ผมเหรอผมให้ A แล้วกัน
เฮ้ย
มันเป็นเกมที่ตอนเด็กเนี่ยเราอาจจะเล่นไม่จบ แต่ทุกวันนี้ต้องบอกว่าไม่ยังอยู่อีก
ใช่ครับ
อยู่ทุกยุคจริงๆนะครับ
รู้เลยฮะมาในเสื้อเสื้อ
Vice City เสื้อฮาวาย
เสื้อฮาวาย
สีฟ้าโอ้มันเป็นเกมที่แบบว่าตอนเด็กเนี่ยต้องแอบแม่เล่นนะ
เออเออใช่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 
เพราะว่าแม่ง
เพราะมันมีพาไปพาสาวไปเข้าข้างทางนะฮะ
อึ๊บแบบ
แล้วรถโยก
เดียว
นะฮะ
รถมีระบบไฮดรอลิก
ไฮดรอลิกอยู่ดีก็ไฮดรอลิกเฉย
มันเป็นเกมที่ค่อนข้างป่าเถื่อน
ต้องบอกว่าในยุคนั้นเขามองเกมนี้เป็นกระแสลบแล้วกัน
ใช่
นะแต่ว่ามันอาจจะไม่เกี่ยวแล้วในยุคนี้นะครับผมเพราะว่าคนพ่อแม่
น่าจะอยู่ที่การแยกแยะมากกว่า
แยกแยะด้วย
คนนะครับผมก็เล่นเหมือนกันผมก็ยังไม่เคยเอาปืนไปยิงใครนะ
ถูกต้องครับผมอ่าแต่ที่สำคัญเกมนี้ผมนับเป็นเกมคลายเครียดได้เกมหนึ่งเลยนะผมกดสูตร
ใช่ B I G B I G คือลดระเบิดโอ้ Vice City ผมจำได้เยอะนะโอ้โหเมื่อก่อนไปปริ้นมานะ
ปิ้นเลยเหรอ
ปริ้นมาไป
แต่ช่วงนั้นช่วงนั้นเข้าพวก Google เข้าเลยช้าไปหมด
ทุกวันนี้แบบยังเป็นตำนาน
ก็ยังคงเล่นอยู่บางคนยังเล่นออนไลน์กันอยู่เลย
โอ้โหเกมนี้ผมขอให้ S เลย
ใช่แล้วให้
เพราะว่า
S เหมือนกัน
ใช้เวลากับเกมเนี้ยนานมากมันอยู่ได้ตลอดอ่ะ
ไม่รู้ผมใครผมเครียดผมก็ไปเล่นระบายระบายมันที่ระบาย โอ้โหเกมประจำห้องคอมครับ
ซี เอส หนึ่งจุดหก
Counter Strike หนึ่งจุดหก
ใช่
เพียงแค่กด Ctrl C และ Ctrl V กับอีกเครื่องหนึ่ง
อ่า
คุณก็เล่นกับเพื่อนได้แล้ว นะฮะกับเกม Counter Strike
Ctrl C Ctrl V แค่ไอคอน
อ่า
ไม่ไม่ใช่
จะเอาไอคอนมาทำไมอ่ะเอาไฟล์มาสิ
เหมือนเหมือน burn เหมือน burn นะ
เคยเป็น
burn
ตอนเด็กต้องเคยเป็นนะ
เคย
เป็น
เมื่อก่อนเนี่ยมีเรามีโน้ตบุ๊กที่บ้านเครื่องเก่าๆจะกะว่าแบบไปห้องคอมเลยเอาเสียบปุ๊บลากไอคอนใส่ปั๊บ
ต้องได้เล่น
เอากลับบ้านเลยเสียบปุ๊บเงียบกิ๊บ แม่งคือหนึ่งเลยลากแค่ไอคอนก็ผิดแล้วสองคือการที่ใส่แผ่นได้มึงต้อง burn ครับ
ต้อง burn ครับไม่ใช่มาครับแฟลช
ไหน burn ดิ เออ
ไม่เอาไม่เอาอ่ะต้องบอกว่าคนแบบว่ายุคนั้นมันมันมีโปรแกรม burn อยู่
เออมันนีโรนีโร burn แผ่นก่อนเกมนี้เหรอ
อ่า ถ้าเล่นกับเพื่อนนะให้ S เล่นคนเดียวเล่นไม่ได้ไม่หนุกเล่นกับบอท
ใช่ผมว่าการที่มันต้องพึ่งพาเพื่อนเนี่ยทำให้ผมต้องให้ A
เปล่าการที่ต้องโวยวายกับเพื่อนต้องให้ S
คือเล่นคนเดียวมันก็เล่นได้แหละแต่ถามว่ามันไม่ไม่เร้าใจอ่ะมันต้องเล่นในห้องคอมแบบว่า
ใช่ต้องเล่นในห้องคอม
แลต่อกันเยอะๆ
ครูสอนครูก็แพร่มไป
เออ
เรื่องเกมตลับอีกแล้ว
ครับ
เรียนตลับอีกไหม
ก็เราก็
เรียนเหมือนกันเหมือนเดิม
เคยเล่นหรือเปล่า
เคยเล่นหรือเปล่า
เคยแต่คือตอนสมัยผมเล่นน่ะคือมันเป็นเกมรวมอ่ะเคยเคยเห็นไหม
อ๋อ
ตลับรวม
อ่ะ
เออแต่ก็ไปเล่นบ้านคนอื่นอยู่ดีเป็นเกมตลับรวมแล้วเมื่อก่อนในตลับรวมมันจะมีเกมรถถัง
อ่ากันน้ำมันนะกันน้ำมัน
คือเขียนไว้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะแต่ไม่มีอยู่แค่ไม่กี่เกมเลยเรื่องอะไรก็เจอ
อันนี้ก็นะครับถ้าไม่กดสูตรก็คงไม่ชนะครับ
บนบนล่างล่างซ้ายขวาซ้ายขวา
เออ
select start
นี่ คนแก่นะครับ
สามสิบตัวเป็นไงไม่ผ่านดิ
เออจริงๆไม่งั้นไม่ผ่านจริงๆแต่มันตายตั้งแต่แรกแล้ว
คือหลายคนแบบมันจะคล้ายๆแบบ Metal Slug นะ
อ่า
รูปแบบการเล่นแต่ว่าอันเนี้ยกระสุนแม่งมาแบบโอ้โห
อ่า
เยอะแล้วมันต้องควบคุมทิศทางแบบเยอะเหมือนกัน
ช่วงนั้นสมองกำลังพัฒนาอยู่
ใช่ก็เลยก็เลยอาจจะไม่ ผมให้คะแนนเดี๋ยวเรื่องของความห่างไกลแล้วกันด้วยความที่ไม่ค่อยได้เล่น
หรอ
นะครับผมแล้วก็แบบแตะน้อยมากคือผมน่าจะเล่นประมาณสองครั้ง
อ่า
แล้วก็แบบตาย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 รัวๆอาจจะไม่ได้ค่อยประทับใจในวัยเด็กเท่าไหร่
ผมผมให้ S อยู่แล้วผมเล่นจบเกมเนี้ย
จริงเหรอ
จริงจริงสุดท้ายน่าจะเป็นด่านเอเลี่ยนใช่ไหมเออต้องไปยิงเอเลี่ยน
ใช่
ผมให้ผมให้ B
พลาดแล้วตำนานวัยเด็ก
Virtua Cop สอง
อันนี้เคยเล่นอยู่
เฮ้ยผมว่าผมไม่เคยเล่นในห้องคอมแต่เคยเล่นในเพย์ปะเพย์วันนี้ปะ
เกมตู้ก็ได้เคยอยู่ในตู้อยู่
ใครเคยยิงไอ้นี่ไหม
อ๋อไอไอตัวไอตัวตัว
เฮ้ย
สวัสดีเฮฟวี่
ตัวนี้นี่มีมเลยนะตัวมีมเลยนะ
แล้ว
โผล่มา
ตอนเด็กมันไม่มีความคิดเท่าไหร่ไง
มันตกใจไง
เออ
ก็ยิงหมดอ่ะ
เหมือนมันชอบแถมมากับคอมอ่ะในยุคนั้นที่ซื้อคอมมา
กับเกมอีกเกมหนึ่งเกมแวมไพร์อ่ะใช่ผีผีดิบอ่ะอะไร Dead House
เออ House of Dead
House of Dead เออ
เออ
แต่เกมนี้ผมไม่ผ่านหมดเล่นได้แป๊บเดียว
ใช่ผมก็ไม่ค่อยได้สุงสิงกับมันเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่นานๆทีจะได้เล่นนะให้ให้ให้ B แล้วกันนะ
ผมให้ C
ก็คือมันอยู่พอตัวแหละ
สนุกสนุกแต่ว่าแบบไม่ค่อยได้อยู่กับมัน
โอ้เสียงนี้โอ้โห
มันมีลุ้นนะตรงนี้มีลุ้นนะ
ยกมือไหว้ด้วย
เสียงนี้ต้องมีลุ้นนะเฮ้ยไปปะวะ
สันไลเท่านั้นครับ
Winning Eleven สามนะเมื่อก่อนมีใครโรเบโตคาร์ลอสโรนัลโดอาร์ไน
เออโยก็มี
เออ
โอเว่น
มันคือเกมในยุคของฟุตบอลโลกปีเก้าแปด
ใช่
บอลกำลังฮิตในช่วงนั้นกำลังมากันเลย
ถ้าเก้าแปดเนี่ยตัวที่แปดขวบแล้วฮะ
สองพันนั่นแหละนะ
เราไม่ได้สามสองสาม
หนึ่งเก้าเก้าแปด
เออ
สองเก้าแปด
นะช่วงนั้นผมว่าไม่ดูบอลด้วยแต่ผมก็เล่นได้เกม
ก็อาศัยพี่ข้างบ้านเหมือนเดิม
นะครับเล่นบ้านผมนั่นแหละ
เออผมตอนเด็กเล่นเกมบอลไม่ถนัดไงก็ไม่ค่อย เน้นเสียบ
ผมไม่ซีละกัน
เน้นเสียบผมให้
ช่วงนั้นไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นด้วย
ผมให้ซีเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นตอนเด็กๆเรามันเหมือนเกมผู้ใหญ่อ่ะ อันนี้อีกหนึ่งตำนานของเกมห้องคอม
ครับ
มีทุกห้อง
จู้จู้
คือ
จู้
ห้องคอมโรงเรียนไหนไม่มีเกมนี้คอมเมนต์บอกก่อนนะ
พลาดเลยนะพลาดเกมมัน
ตีคู่อะเกมตกปลา
เออตีหย่อนลงไปนะตึงโมะเออ เกมนี้เดือดจริง
เดือดจริงเล่นกับเพื่อนแบบคนละข้างนะแบ่งคีย์บอร์ดคนละข้าง
คีย์บอร์ดหนึ่งเล่นสองคน
เออคีย์บอร์ด
เล่นสองคนนะครับเพราะมันจะแบ่งซ้ายขวา
อ่ะเกมนี้ต้องบอกว่ามันมากนะครับผมถ้าเล่นกับเพื่อนนะ
ใช่
ถ้าเล่นกับเพื่อนนี่ผมให้ S เล่นเลยนะ
ถูกต้องคุณอยากเล่นมันกว่านั้นไหม
ทำไม
คุณเล่นด้วย Victus เครื่องนี้ครับ
เฮ้ย
โอ้ยของแท้
บอกว่าหาเล่นยากมากนะครับผมถ้าจะเล่นก็คงเล่นบนเว็บแล้วแหละ
ใช่
วายแปดอย่างนี้ต้องบอกว่ายุคนั้นจอ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเฮิร์ตซ์ยังไม่มี
ไม่มี
แล้วถ้ามาเล่นบน Victus มันจะลื่นขนาดไหนอ่ะ
เออ
เฮ้ย
เท่าเดิมว่าเกมไม่ออกแบบมาตอนนี้
ความ refresh ของจอไง
ถูกต้องลื่นตาลื่นตา
ลื่นตาลื่นตา
อันนี้ไม่ต้องให้ S ว่ะ
เออมันจริงเล่นกับเพื่อนนะ
เราอยู่กันเยอะไงเราสัมผัสกันมันเยอะ
ครับ
นะเอาไป S ไป เกมอะไรวะเนี่ยไม่เคยเล่น
ไม่เคยที่ซามลงมาปุ๊บแล้วมันเด้งไปหาผู้หญิง
จริงเหรอ
ไม่เคย
โอ้โหเกมนี้ต้องแอบครูเล่นด้วยเนี่ย
แอบครูเล่นด้วยแอบแม่เล่นด้วย
จริงเหรอ
จริง
มันเกมแบบทะลึ่งเหรอ
ดูดูดูพอมันเด้งขึ้นไปนะ
ทำอะไรทะลึ่งตึงตังสุด
ๆแล้วตอนจบมันได้เป็นฉากนี้ฉากใหญ่ครับ
อ๋อเหรอ
ต้องรอดู
คุณกอเลยได้ไหมอันนี้ไม่เคยเล่นจริง
ไม่เคยเล่นเหรอ
ไม่เคยเล่น
จบ stage จบ stage
แล้วพอเปลี่ยนด่านปุ๊บมันจะเปลี่ยนท่า
โอ้
มีมีมีหลายท่าครับผม
โอ้โห
จบ stage ก็มีหลายท่าฮะ
อ้าวเรื่อง
เกมนี้มาบอกว่าเคยเล่นอยู่
เออ
นะฮะ
เขาไม่เคยเล่นอ่ะ
เกมนี้ผมขออนุญาตไม่ให้แรงแล้วกัน ไม่สามารถตีตีค่าได้
ไม่ไม่ไม่เคยเล่น
เล่นไม่เคยเล่น
คุณต้องไปลองเล่นเผื่อคุณจะให้ทะลุเป็น double S
ไม่ถ้าถ้าเป็นแบบว่าคนอย่างพี่ไนท์อ่ะ
เออก็อาจจะให้ S
มันน่าจะให้ S เลยแหละแล้วมันก็ตั้งใจเล่นด้วยดูทรงละมันอยากเห็น
ถ้าพี่ไนท์ได้เป็น เอส เอส อาร์
เออน่าจะให้ ultra เลยล่ะ อันต้องผมบอกผมช่วงนั้นสมองยังไม่พัฒนาเท่าไหร่น่าจะประมาณ C นะฮะแต่ว่าเล่นอะเคยเล่น
ผมว่าเกมนี้น่าจะอยู่กับเกมเมื่อกี้ได้เลย
พวกเดียวกัน
นายพราน
นายพราน
คือทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับป่าอันนี้ทุกคนแหละ
ครับ
นะครับไม่มีใครไม่น่ามีใครที่แบบเกิดในยุคเดียวกับเรานะและไม่เคยผ่านในเกมบ้านี่
น่าจะผ่านมาค่อนข้างเยอะ
และเป็นเกมเดียวที่มึงต้องมาลุมกันอยู่โต๊ะเดียว
ใช่และ
ช่วยกันเล่นช่วยกันเล่น
เปิดดังไม่ได้นะ
อ่ะ
เพราะว่า
โดนโดนหลอยถ้าผมให้คะแนนนะช่วงนั้นเล่นไม่ได้ reflex ไม่พอ
เออแล้วมันไวมากนะ
reflex ไม่พอหรือว่าอยากคุณอยากโดน
ไม่ทันจริงๆนะ
เกมเป็นเกมที่พลาดไม่ได้นะอาจจะเป็นจุดเริ่มต้น
โดนแซวได้นะถ้า
pro player หลายๆคนเลยผมให้
ผมก็
กูควรให้อะไรแบบนี้ไปเนี่ย
ผมก็ไม่พัฒนาเหมือนช่วงนั้นจะได้สี่นะถ้าให้อ่ะ
ผมเหรอ
คุณนึกถึงความสนุกสิคุณอย่าไป
ความสนุกนะ
จริงจังดิอ่ะ
เออ
ผมให้ S
ชอบชอบ
แม่งแบบเออมีอะไรพูดวะเฮ้ยกูโดนอีกแล้วตรงเนี้ย ใครที่แบบว่ารู้สึกว่าผูกพันกับเกมไหน ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ให้เราดูได้
หรือมีเกมเออใช่
มาแชร์กัน
มีเกมอะไรดีๆบ้างอ่ะเรายังขาดนี่นะ Warcraft สามนะ
โอ้จริงเยอะเลนเลิร์ดเมื่อก่อนมี
เลนเลิร์ด
มีแล้วก็เล่นใน
Battle Realms
ใช่
นะเกมเมื่อก่อนเดี๋ยวโหต้องบอกว่า คือแม่งเป็นยุคที่แบบเฟื่องฟูจริงๆเนาะ
จริงนี่ Rockman ก็จะขาด
ถ้าเพลงนี้ติดนี่ตะกปอง
เออเกมทำลายมิตรภาพเนี่ยมัน
ซื้อแผ่นกันไม่พักกับยุคนั้นอ่ะ
จริง
สามแผ่นร้อยนะเมื่อก่อนนะ
แผ่นเถื่อนทั้งนั้น
ของเถื่อน
แล้วไม่ต้องแปลกใจเลยที่เปิดเพลงกันไม่ค่อยติด อ่ะประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอฝากโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับกับ HP Victus ของเรา มีให้เลือกหลากหลายรุ่นหลากหลายสเปคนะครับราคาเริ่มต้นก็แค่ สองหมื่น นิดๆนะครับ
หรือว่าใครเนี่ยอยากจะ high-end ไปอีกก็เป็นเรื่อง Omen ได้
ใช่นะครับผมและ gaming gear ที่คู่ควรของคุณครับ HyperX นะครับอย่าลืมนะครับช่วงนี้เนี่ยราคาดีแล้วก็เป็นของดีด้วยนะฮะอยากให้เราเล่นอะไรอีกเอาอะไรมาจัดอันดับอีกสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องฝากไว้ด้วยครับกับนึกถึงไอทีนึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวสวัสดีครับ